สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเช่นเคยทุกวันพุธนะกับเล่าเท่าที่จำได้นั่นเองนะจ๊ะวันนี้เป็น EP พิเศษเลยนะ Special Tribute to Diego Maradona เอาละจ้ะก็ตามคำขอนะหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยเจ๊ดำงดเล่าเท่าที่จำได้ไปเพราะว่าโอ้โหงานวุ่นวายมากแล้วก็มีเหตุการณ์ของเดียโก้มาราโดน่าตำนานหัตถ์พระเจ้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจวายอย่างที่ทราบกันนะเนาะวันนี้ก็เลยจะมาเล่าเท่าที่จำได้เดียโก้มาราโดน่าให้พวกแกฟังกันแล้วกันนะก็จะมีบางข้อมูลที่รายละเอียดอาจจะหายไปบ้างอะไรแบบนี้เนาะก็ตามคอนเซปต์เนาะเล่าเท่าที่จำได้นั่นแหละก็อย่าลืมนะเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ดำด้วยนะรวมไปถึงแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้ง See First ด้วยส่วนใน YouTube ฝากด้วยเจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ Line แอดสปอนเซอร์ขึ้นมาเลย แอดกันไปเยอะกันแล้วกันนะฝากด้วยฝากด้วยเขาจะได้อยู่สนับสนุนเจ๊ดำไปนานนะจ๊ะเอาล่ะมาถึงเรื่องของเรานะเดียโก้ อาร์มันโด มาราโดน่านะในวัย 60 ปีก็เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวหรือว่าหัวใจวายนั่นเองก็คือเขาอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วก็ทานข้าวอะไรกับหลานชายแล้วก็บอกหลานชายด้วยนะเขาบอกว่าเฮ้ยหลานวันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะแล้วก็ไปนอนสุดท้ายพยาบาลประจำตัวไปเจอทีคือเสียชีวิตลงแล้วนะก็หลังจากที่เจ้าตัวได้ออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าไปผ่าตัดลิ่มเลือดในสมองออกมาเนี่ยก็อาการก็ทรงๆทรุดๆนายแพทย์ก็ดูแลกันอย่างเต็มที่ก่อนจะส่งกลับบ้านแล้วก็มีหมอผลัดเปลี่ยนเวรมาดูมีพยาบาลผลัดเปลี่ยนเวรมาดูแลอะไรแบบนี้เนาะแต่สุดท้ายมาราโดน่าก็ตะบันชีวิตมันหนักเกินไปจนไม่สามารถยื้อชีวิตตัวเองไว้ได้ก็เสียชีวิตลงนะอย่างที่พวกแกทราบข่าวกันไปนะโดยมาราโดน่าเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมปี 1960 นะอันนี้จำได้เพราะว่าล่าสุดเพิ่งไปไล่อ่านประวัติเข้ามานะก็เลยมีปัญญามาเล่าให้พวกแกฟังตอนนี้นี่แหละนะก็อาจจะตกหล่นอะไรบ้างก็ขออภัยไว้ด้วยกันแล้วสำหรับแฟนเสือเตี้ยเดียโก้มาราโดน่าทุกคนนะจ๊ะมาราโดน่าเนี่ยเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นเด็กฝึกหัดของอาร์เจนติโนสจูเนียร์ก็เป็นทีมดังในอาร์เจนนั่นแหละก่อนจะไปเตะตามแมวมองของโบคาจูเนียร์ตามสไตล์นะนักเตะดังๆของอาร์เจนก็ต้องเริ่มต้นจากทีมสักทีมนึงแล้วก็ย้ายมาอยู่ไม่โบคาจูเนียร์ก็ริเวอร์เพลทแต่มาราโดน่าเนี่ยมาอยู่ที่โบคาจูเนียร์แล้วก็ฟอร์มนี่ยอดเยี่ยมมากกลายเป็นที่จับตามองของทั้งโลกลูกหนังเลยก็ว่าได้เพราะเด็กคนนี้มหัศจรรย์เหลือเกินกับเท้าซ้ายของเขาข้างเดียวนะบอกไว้ตรงนี้เลยมาราโดน่านี่แบบเท้าขวานี่เจ๊ว่าก็น่าจะดีแหละแต่ว่าซ้ายมันคือแบบมันมีซ้ายมาราโดน่าไม่ต้องมีขวาของใครก็ได้เคยมีประโยคนี้ที่นักข่าวรุ่นเก่าๆเขาเคยพูดเอาไว้นะเจ๊ดำก็นำมาฝากพวกแกนะมาราโดน่าเริ่มต้นกับโบคาจูเนียร์ได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนจะไปเตะตาบาร์เซโลนาในช่วงปี 1982 แล้วก็เซ็นสัญญาย้ายมาที่คัมนูด้วยราคาที่เป็นสถิติโลกในปีนั้นเลยนะ 1982 หลังจบฟุตบอลโลก 82 นะก็ย้ายมาด้วยค่าตัว 5 ล้านปอนด์สมัยนั้นนะแกนึกสภาพนะ 1982 38 ปีที่แล้ว 5 ล้านปอนด์เป็นสถิติโลก ย้ายมาสู่บาร์ซ่าทุกคนก็เฝ้ารอคอยแล้วว่ามาราโดน่าจะเฉิดฉายในลาลิกาสเปน แต่ชีวิตในสเปนมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น มาราโดน่าเองก็ปรับตัวได้อะไรได้แล้วล่ะ แต่ดันมีอาการบาดเจ็บ ซึ่งอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเกิดจากการโดนเข้าสกัดอย่างรุนแรงโดยอันโดนีกอยโกเชีย เจ้าของฉายาจอมหักกระดูก แล้วก็ทำให้มาราโดน่าข้อเท้าหัก แล้วก็พักยาวเลยแบบกว่าจะกลับมาได้แล้วก็กว่าจะกลับมาเล่นดีเนี่ยก็นาน จนสุดท้ายเนี่ยชีวิตในสเปนของมาราโดน่าไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาคิด โอเคสถิติส่วนตัวหรือว่าการยิงประตูจำนวนน็อตที่ลงเล่นมันไม่ได้แย่ แต่คนคาดหวังกับมาราโดน่ามากกว่านั้น พอมีการบาดเจ็บปั๊บวิธีเล่นก็เปลี่ยนไปบ้างอะไรก็หายไปบ้าง มีแหยงมีอะไรบ้าง จนสุดท้ายฟางเส้นสุดท้ายของมาราโดน่ากับบาร์เซโลนาเกิดขึ้นในน่าจะเป็นนัดชิงฟุตบอลถ้วยสเปนนะปี 1984 ชิงกับแอตเลติกบิลเบาซึ่งแอตเลติกบิลเบามีใครอยู่อันโดนีกอยโกเชียไงกองหลังที่เคยเตะมาราโดน่าจนข้อเท้าหักมาแล้ว เกมก็เล่นไปจนสุดท้ายจบเกมมาราโดน่าและบาร์เซโลนาแพ้บิลบาไป 0-1 แต่ระหว่างเกมเนี่ยมันก็มีจังหวะที่กอยโกเชียก็เข้ามาพูดจาข่มขู่มาหวดมาเตะมาราโดน่ามาราโดน่าก็ฮึบเอาไว้จนสุดท้ายมันน็อตหลุดตอนจบเกมโอ้โหตะลุมบอลกันจนแบบมีผู้บาดเจ็บ 60-70 คนรวมแฟนบอลที่ขว้างปาสิ่งของ และเกมนี้มันเกิดขึ้นหน้ากษัตริย์ฮวนคาร์ลอสเลย ต่อหน้าพระพักตร์กษัตริย์ฮวนคาร์ลอสของสเปน จนทำให้เป็นที่อับอายไปทั่วโลก บาร์เซโลนาทนกับเหตุการณ์นี้ไม่ไหว จนต้องขายเดียโก้มาราโดน่าออกจากทีม และทีมที่มารับช่วงต่อก็คือนาโปลีนั่นเอง ซึ่งหลายต่อหลายทีมอยากได้มาราโดน่าแต่เจ้าตัวเนี่ยมองแล้วว่าที่นี่แหละคือที่ที่จะพาเขากลับเข้าสู่เส้นทางอาชีพการค้าแข้งให้มันเป็นลู่เป็นทางเหมือนที่เขาตั้งใจไว้สักทีในยุโรปนะสุดท้ายมาราโดน่าเลือกนาโปลีที่จ่ายเงินค่าตัวให้บาร์เซโลนาเป็นสถิติโลกอีกครั้งหนึ่งที่ 7 ล้านปอนด์ถือว่าเป็นนักเตะคนแรกในโลกเลยนะที่ทำลายสถิติโลกได้ถึง 2 ครั้งนะสำหรับเดียโก้มาราโดน่าย้ายมาที่ซานเปาโลของนาโปลีเนี่ยสนามซานเปาโลถือว่ากลายเป็นขวัญใจคนใหม่และแฟนๆเนี่ยก็เทิดทูนเขาเหลือเกินกับเสื้อหมายเลข 10ของนาโปลีใครๆก็ไปหามาใส่กันนะสำหรับการเล่นให้กับนาโปลีมาราโดน่าเฉิดฉายมากแล้วก็กลับมาฟิตเต็มถังกลับมามั่นใจอีกครั้งในวัยหนุ่มฉกรรจ์ของเขาเนี่ยทำให้เจ้าตัวเนี่ยพานาโปลีคว้าแชมป์สกูเดโตหรือว่ากัลโช่เซเรียอาอิตาลีเนี่ยนะ2สมัยในปี 86-87 แล้วก็ปี 89-90 โดยที่มีคู่ขาเป็นกองหน้าบราซิลอย่างกาเรกานั่นเองนะซึ่งอันเนี้ยเจ๊ดำทันแบบปลายๆและปลายๆของเขาและทันแบบความทรงจำเล็กๆส่วนมากจะอ่านหนังสือเจอในช่วงเด็กแล้วก็ช่วงที่มาราโดน่าเสียชีวิตก็ไปนั่งไล่อ่านประวัติเขาก็เลยมาเล่าให้พวกแกฟังได้แบบนี้นะขอย้อนนิดนึงนะเรื่องของทีมชาติกันแล้วกันปี 86 มาราโดน่าคว้าแชมป์โลกกับอาร์เจนตินานะก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากคือปีนั้นเนี่ยคว้าแชมป์โลกไม่พอนะมีประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลเลยของฟุตบอลโลกเนี่ย2ประตูประตูแรกคือหัตถ์พระเจ้า Hand of God ที่มาราโดน่าขึ้นไปแล้วก็เอามือเนี่ยชกบอลผ่านตัวปีเตอร์ชิลตันผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษในปี 86 เนี่ยเข้าประตูไปกรรมการไม่เห็น VAR ไม่มี goal line ยุคนั้นไม่มีเทคโนโลยีใดๆเป็นประตูและอีกหนึ่งลูกคือประตูที่ 2 ของเขาในเกมเดียวกันนี่แหละเลี้ยงหลบผู้เล่นอังกฤษเกือบทั้งทีมนะจากครึ่งสนามก่อนจะหลบปีเตอร์ชิลตันแล้วก็ยิงผ่านประตูเปล่าๆเข้าไปถือว่าเป็น 2 ประตูที่โคตรจะสุดยอดใน มุมมองเจ๊ดำนะทั้งความคลาสสิกความสวยงามมันผนวกกันโอเคเขาจะเป็นคนขี้โกงหรืออะไรก็ไม่รู้แหละแล้วแต่คนพูดพอนักข่าวไปสัมภาษณ์เขาเฮ้ยมาราโดน่าคุณใช้แฮนด์บอลนะทำประตูอังกฤษมาราโดน่าบอกเลยว่ามันไม่ใช่มือผมนั่นคือ hand of God หรือว่าหัตถ์พระเจ้านั่นเองก็เลยเป็นที่มาของประโยคคลาสสิกคือ hand of God นั่นเองนะก็ถือว่าผ่านไปหลังจากนี้คือประวัติศาสตร์ล้วนๆแล้วนะลูกยิงของมาราโดน่าแต่ละลูกนะอ่ะก็คว้าแชมป์โลกไปพอมาปี 90 คว้าสกูเดโต้กับนาโปลีพาอาร์เจนตินาไปเล่นฟุตบอลโลกที่อิตาลีก็คือเหมือนบ้านเขาแล้วอะเล่นกับนาโปลีตั้งแต่ปี 84 มั้งรู้สึกนะยาวไปถึง 90 พาอาร์เจนตินาเข้าชิงครั้งหนึ่งแต่เที่ยวนี้แพ้เยอรมันตะวันตกไป 0-1 จากจุดโทษของอันเดรสเบรเม่ในช่วงท้ายเกมนะโอ้ก็ร้องห่มร้องไห้มาราโดน่าเสียใจมากนะเจ้าตัวก็ทำได้ดีที่สุดคือการเป็นแชมป์โลก 86 และรองแชมป์โลกปี 90 กับ FIFA World Cup หรือว่าฟุตบอลโลกนั่นแหละนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในอิตาลีเลยนะชาวเมืองเนเปิลนี่ต้องบอกว่าเทิดทูนมาราโดน่าเป็นเทพเจ้าของพวกเขาเลยก็ว่าได้นะหลังจากนั้นชีวิตมาราโดน่ามันคือเหมือนคนมันมีปมในชีวิตรับมือกับความสำเร็จไม่ได้เจ้าตัวเลือกหันหน้าเข้าหาเหล้ายาปาร์ตี้โอ้โหกินเหล้าเป็นว่าเล่นสูบซิก้าเป็นว่าเล่นและลามไปถึงยาเสพติดชนิดรุนแรงอย่างพวกโคเคนเจ๊ดำไม่แน่ใจว่ามีมากกว่านั้นหรือเปล่าแต่ที่เป็นข่าวเลยคือโคเคนนี่หนักแล้วสุดท้ายนาโปลีจับได้แล้วก็ต้องแบนเขาทั้งฟุตบอลอิตาลีทั้งฟีฟ่าทั้งทุกอย่างก็ตัดสินใจแบนมาราโดน่าจนทำให้นาโปลีต้องขายมาราโดน่าออกจากทีมแบบไม่อยากขายแบบน่าเสียดายเพราะว่าเอาไม่อยู่แล้วกับพฤติกรรมของมาราโดน่าขาดซ้อมเอ่ยลงเล่นก็ไม่เต็มที่เพราะว่าสภาพร่างกายมันเปลี่ยนไปสภาพจิตใจก็แย่ลงอะไรแบบนี้นะสุดท้ายมาราโดน่าก็ออกจากนาโปลีตอนนั้นเจ๊ดำไม่แน่ใจไปไหนต่อแต่ว่ามันก็จะมีรู้สึกจะเซบีย่าแล้วก็อาร์เจนติโนจูเนียร์โบคาจูเนียร์ประมาณนี้แหละก่อนจะแขวนสตั๊ดไปและอีกหนึ่งรอยด่างในอาชีพค้าแข้งของมาราโดน่าคือฟุตบอลโลก 1994 ที่สหรัฐอเมริกาเจ้าตัวเนี่ยก็ไปด้วยในฐานะที่เป็นตัวเก่าของทีมชาติอาร์เจนลงเล่นรอบแรกไม่ครบจ้ะเพราะว่าถูกจับตรวจโดปและไม่ผ่านโดปคือง่ายๆว่าโดปยาใช้คำนี้ก็แล้วกันแล้วก็ถูกส่งกลับบ้านในทันทีนะแต่ว่าก็ยังฝากความคลาสสิกเอาไว้ด้วยกันยิงประตูใส่ทีมชาติกรีซก่อนจะมาวิ่งดีใจต่อหน้ากล้องแบบดีใจแบบโอ้โหตอนนั้นเจ๊เป็นเด็กก็น่ากลัวเฮ้ยมึงต้องดีใจท่านี้มาแบบน่ากลัวมากแต่นั่นคือความสะใจที่มาราโดน่าแสดงออกมาหลังจากยิงประตูกรีซได้นะในฟุตบอลโลก 94 ครั้งสุดท้ายเขาก็โทนส่งกลับบ้านไปหลังจากนั้นก็ปิดฉากอาชีพค้าแข้งไปแบบค่อนข้างจะน่าผิดหวังเพราะว่าก่อนหน้านี้กับนาโปลีนี่เขาโอ้โหถือว่าเป็น The Break ตัวจริงเลยอะนะแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอกนะฟุตบอลมันคือเรื่องของพละกำลังของร่างกายทั้งสมองทั้งจิตใจทุกอย่างมันต้องครบแต่มาราโดน่าไปเสียตรงนั้นซะก่อนก็เลยทำให้ความยิ่งใหญ่ของเขามันหยุดลงแค่นั้นทั้งที่น่าจะยิ่งใหญ่มากกว่านั้นนะอันนี้เป็นเรื่องราวคร่าวๆของอาชีพค้าแข้งของมาราโดน่าที่เจ๊ดำพอจะจำได้แล้วก็นำมาฝากพวกแกนะทีนี้มาดูประวัติการคุมทีมของมาราโดน่ากันบ้างกันแล้วกันนะหลังจากที่แขวนสตั๊ดไปต้องบอกตรงนี้ว่าเป็นยอดนักเตะแต่เป็นโค้ชที่ห่วยแตกมากสำหรับดิเอโก้มาราโดน่านะจุดที่ดีที่สุดเจ้าจำได้คือการคุมทีมชาติอาร์เจนตินาบ้านเกิดเขานี่แหละไปลุยฟุตบอลโลก 2010 ที่แอฟริกาใต้นะก็โหตอนนั้นนี่ คนอาร์เจนนี่ตื่นตัวมากกับฟุตบอลโลกเพราะว่านี่คือขวัญใจตลอดกาลแล้วมาเป็นโค้ชพาทีมชาติฟ้าขาวทัพฟ้าขาวเนี่ยไปลุยฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งในฐานะผู้จัดการทีมก็มีความคาดหวังเกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วจนแล้วจนรอดก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันแพ้เยอรมนี 0-4 ตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายไปแบบน่าช้ำใจมากนะแล้วมาราโดน่าเองก็มีปัญหากับผู้บริหารของสมาคมฟุตบอลอาร์เจนตินานะสุดท้ายก็ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเพราะว่าก็ตามสไตล์แหละยอมหักไม่ยอมงอนะสำหรับมาราโดน่าก็นี่ก็เป็นประวัติการคุมทีมคร่าวๆแต่ล่าสุดก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไม่นานเนี่ยเจ๊ดำรู้สึกเขาจะเคยไปคุมทีมในบ้านเกิดนี่แหละแล้วก็มีเก้าอี้อ่ะเป็นเหมือนบัลลังก์อ่ะนั่งคุมอยู่ข้างสนามโอ้โหแบบคือมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่เดียโก้มานั่งสำรองก็มีไหมก็ไม่นั่งก็ต้องนั่งเป็นเหมือนบัลลังก์ของตัวเองนะก็การคุมทีมก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรสำหรับมาราโดน่านะนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆตั้งแต่เริ่มเล่นจนเลิกเล่นแล้วมาเป็นกุนซือนะทีนี้พาไปดูเรื่องราวส่วนตัวกันบ้างกันแล้วกันนะสำหรับเดียโก้มาราโดน่าเจ้าตัวเนี่ยมีปัญหาอย่างที่เจ๊บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะก็ปาร์ตี้กินเหล้าเสพยาผู้หญิงเยอะแยะไปหมดจนทำให้สุขภาพเนี่ยก็ไม่ดีมีข่าวนึงเจ๊ดำจำได้ตอนได้10 กว่าปีแล้วมั้งที่เขาอ้วนแบบปล่อยตัวทะลุ100 กิโลแล้วจนสุดท้ายหมอบอกว่าถ้าเงี้ยคุณจะไม่รอดนะต้องผ่าตัดกระเพาะผ่าตัดลดขนาดกระเพาะอาหารแล้วก็ทำการคุมอาหารไดเอทหลังจากนั้นอีกนานจนกลับมาซั่วทรงดีกลับมาเตะฟุตบอลการกุศลได้บ้างอะไรบ้างแต่คนมันเคยๆเนาะก็ยังมีดื่มเหล้ายังมีสูบซิก้ายังมีอะไรอยู่จนทำให้ร่างกายเนี่ยมันใช้งานหนักมาตั้งแต่หนุ่มๆมันก็ไม่ไหวสุดท้ายมันมีปัญหาเยอะเรื่องสุขภาพของมาราโดน่าจนทำให้นั่นแหละอย่างที่เราทราบกันก็เสียชีวิตไปด้วยภาวะหัวใจวายหัวใจล้มเหลวอะไรแบบนี้เนาะส่วนเรื่องที่น่าสนใจของมาราโดน่าเจ๊ดำอันนี้ไปอ่านมาล่าสุดก็เลยมาเล่าให้แกฟังได้นะมันมีหลายเรื่องที่เป็นเกร็ดเกี่ยวกับมาราโดน่าทั้งดีและไม่ดีนะก็ฟังเอาไว้ประดับความรู้ก็แล้วกันเนาะครั้งหนึ่งเจ้าตัวเคยเดินออกจากงานแจกรางวัลของฟีฟ่ามาแล้วนะเพราะตอนนั้นเขาเปิดให้โหวตเลือกนักฟุตบอลที่ดีที่สุดตลอดกาลของฟีฟ่ามีเปเล่กับมาราโดน่า2คนผลโหวตเนี่ยมาราโดน่าชนะแต่ด้วยความที่ฟีฟ่าเขาก็ไม่อยากให้มีการเสียหน้าหรือการก็เลยก็หยวนหยวนหน้า win-win ไปทั้งคู่ก็แล้วกันก็เลยมอบอีกหนึ่งรางวัลให้เปเล่แต่พอมาราโดน่าได้รางวัลของตัวเองปั๊บพวกกลับเลยจ้าพวกไม่สนใจจะกลับเลยคือนี่คนโหวตให้กูกลับเลยอะไรแบบนี้นะก็เป็นสไตล์ของมาราโดน่าอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละนะแล้วก็มาถึงเรื่องราวของความเจ้าชู้หรือว่าเรื่องของเซ็กส์ที่อย่างที่บอกไปแหละพอมันกินเหล้ามันปาร์ตี้มันมียามก็จะมีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องมาราโดน่าเคยบอกไว้ว่าลูกสาวของเขาเนี่ยคือดาวมากับจานีน่าเนี่ยคือลูกของเขาจริงๆส่วนที่เหลือเนี่ยที่เคยที่เป็นข่าวมาว่าเป็นลูกเขาเนี่ยทั้งหมดคือผลงานจากความผิดพลาดและการเสพยานั่นเอง <laughs> ก็นะก็สไตล์เขาก็ขวานผ่าซากอะอย่างที่บอกยอมหักไม่ยอมงอเนาะแล้วก็ตอนที่พาเจนติน่าเข้าฟุตบอลโลก 2010 รอบสุดท้ายได้โอ้โหเจ้าตัวดีใจท่าเดียวกับเจอร์เก้นคลินส์มันอะพุ่งไปกับสนามแล้วแบบโอ้โหแบบสะใจมากก็ถือเป็นผู้จัดการทีมที่ดีใจหนักกว่านักเตะนะสำหรับมาราโดน่าเท่าที่อันนี้พอจะนึกภาพออกนะแล้วก็ มีครั้งหนึ่งเคยแถลงข่าวกับอาร์เจนตินาเนี่ยแหละแล้วในห้องการแถลงข่าวมีโทมัสมูลเลอร์นักเตะเยอรมันมานั่งอยู่ด้วยมาราโดน่าไม่รู้หรือไม่รู้หรือแกล้งหรือจิตวิทยาไม่รู้นะเขาก็ไม่ยอมพูดอะไรจนพิธีกรหรือว่านักข่าวตรงนั้นบอกเอ้ยมาราโดน่าคุณพูดอะไรหน่อยสิมาราโดน่าบอกว่าผมจะไม่พูดอะไรจนกว่าไอเด็กเก็บบอลคนนี้มันจะออกไปซะชี้ไปที่โทมัสมูลเลอร์ <laughs> คือแสบปะล่ะคือสุดท้ายต้องมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยนี่มันตัวโจ๊กเกอร์ของเยอรมันเลยนะสำหรับมาราโดน่าเนี่ยมันจะมีมุมแบบนี้ที่มันไม่รู้เขาแกล้งหรือเขากวนตีนหรือเขาอะไรก็ไม่รู้อ่ะนึกออกไหมแล้วก็ไอตอนที่เขาพาอาร์เจนไปบอลโลกได้เนี่ยโอ้โหคนก็ก่อนหน้านี้ก็ปรามาสเขาไว้เยอะจนสุดท้ายเนี่ยก็ยกย่องเขาแล้วก็มีประโยคที่เขาให้สัมภาษณ์สื่อบอกว่าไอคนที่เคยด่าผมไว้นะตอนเนี้ยมึงมาอมจุ๊จู่ผมได้เลยนะผมต้องขอโทษสำหรับสุภาพสตรีด้วยที่ผมพูดไปเพราะแต่ไอ้พวกผู้ชายที่เคยปรามาสผมไว้ตอนเนี้ยมา อะไรแบบนี้คือเขาจะมีมุมที่เป็นวายร้ายอยู่ในตัวสูงมากนะสำหรับมาราโดน่าในมุมเจ๊นะคือฉลาดแกมโกงหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แต่มันมีเสน่ห์ในแบบของมันไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบบางคนก็อาจจะชอบส่วนเจ๊มองว่านี่คือเสน่ห์ของเดียโก้มาราโดน่านะแล้วก็เคยเอาปืนไรเฟิลปืนอัดลมหรือปืนแก๊สหรือปืนจริงเจ๊ก็ไม่แน่ใจเจ๊ดำก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าเคยยิงใส่กลุ่มผู้สื่อข่าวที่มาเป็นปาปารัสซี่มาทำข่าวอยู่ที่หน้าบ้านเขาก็โอ้โหตอนนั้นก็มีคนบาดเจ็บไปเหมือนกันนะก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแต่มาราโดน่าไม่กลัวอยู่แล้วสบายๆทีนี้มาถึงเรื่องที่หลายๆคนก็ทราบกันดีเนาะ new มาราโดน่าโอ้โหหลายต่อหลายคนถูกตั้งให้เป็น new มาราโดน่าเท่าที่เจ๊ดำจำได้นี่แม่งต้องมีเกิน10คนนะแต่ถ้าในยุคเจ๊ดำที่นึกออกเนี่ยก็จะมีคนแรกเลยคืออาเรียลออเตกาที่จำได้นะไล่มาก็จะเป็นพวกมาเชโลกายาโด ฮวนโรมันริเกลเม่ ปาโบไอมา อันเดรส ดาเลสซานโดร ฮาเวียซาวิโอลา คาร์ลอส เตเบส ติโกกุนาเกโร ลิโอเนล เมสซี่ เดี๋ยวพวกนี้จะเป็น new มาราโดน่าแต่เอาที่ใช้งานได้จริงที่เก่งจริงก็มีไม่ถึงครึ่งนะก็ว่ากันไปฉายานี้มันโหดเกินกว่าที่ความกดดันหลายๆคนจะรับได้นะอันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวกับเดียโก้มาราโดน่านั่นแหละนะก็ตามนั้นแหละนี่ก็เป็นเกร็ดที่เจ๊ดำน่าจะพอจะจำได้ประมาณนี้นะอาจจะตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยก็เล่ามาจากความทรงจำรวมไปถึงการอ่านหนังสือในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็ตั้งแต่เด็กๆมาก็มาฝากพวกแกก็แล้วสำหรับผู้ชายคนที่ชื่อเดียโก้มาราโดน่าต้องบอกเลยในฐานะนักฟุตบอลเขาคือโคตรนักเตะจริงๆในมุมเจ๊ดำนี่คือถ้าส่วนตัวไม่ได้ชอบเขามากขนาดนั้นแต่ยอมรับในฝีเท้าว่าโคตรเก่งใช้คำนี้เลยถ้าให้เลือก top 5 ของนักเตะยอดเยี่ยมตลอดกาลของโลกลูกหนังเนี่ยมาราโดน่าจะติด1ใน5แน่นอนนะส่วนในฐานะของคนคนหนึ่งนี่คือคนที่มีตัวอย่างที่ทั้งดีและไม่ดีให้พวกแกได้เลือกใช้เลือกเอาเป็นเยี่ยงอย่างเรื่องดีคือพรสวรรค์กับพรแสวงรวมกันแล้วเก่งโคตรๆเรื่องไม่ดีก็ว่าไปนะตามที่เราเห็นเลือกใช้ให้ดีก็แล้วกันที่เป็นตัวอย่างที่ดีและไม่ดีในคนเดียวกันเลยสำหรับมาราโดน่านะก็นำมาฝากกันนะกับ EP นี้พิเศษเลยเพื่อมาราโดน่าเลยนะสำหรับแฟนๆเจ๊ดำทุกคนที่ขอเข้ามานะว่าขอ1 EP เลยสำหรับเขาก็จัดให้นะอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไปต้องขออภัยไว้ด้วยอย่างที่บอกไปเล่าเท่าที่จำได้ก็อย่าลืมนะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เจ๊ดำด้วยแล้วก็ติดแฮชแท็กเล่าเท่าที่จำได้ถามคำถามเข้ามาเลยรวมไปถึงใครอยากจะ ไว้อาลัยหรืออยากจะส่งความรู้สึกหรือว่าความทรงจำดีๆเกี่ยวกับดิเอโก้ มาราโดน่าก็คอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันเนาะและอย่าลืมกดไลค์แฟนเพจเจ๊ดำตั้งเป็น See First ด้วยใน YouTube Jdumofficial Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะแล้วก็ ไลน์ แอดสปอนเซอร์ add กันไปด้วยเขาจะได้อยู่สนับสนุนกับเจ๊ดำไปนานๆนะจ๊ะฝากด้วยนะฝากด้วยนะเอาละวันนี้ขอให้พวกแกมีความสุขมากกับคลิปนี้นะก็ตั้งใจทำจริงๆนะก็ฝากด้วยกันแล้วกันกดไลค์กดแชร์กันไปแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าพุธหน้ากลับมาเป็นเวอร์ชั่นปกติของเล่าเท่าที่จำได้ก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ลาไปแล้วขอให้มีความสุขมากๆนะสวัสดีจ้า